ห้าศูนย์
สี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ก็ซื้อกันไว้
เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ซื้อกันไว้เจสอบหลักศูนย์
ถ้าหาก็หาหกหาเก้า
ถ้าหาก็หาหกหาเก้าหลักหา
กันหาเจ็ดไว้
กันหาเจ็ดไว้หน่อยหนึง
<laughs> แค่นั้นแหละ
นะครับคุณผู้ชมก็กินตามหน่อย
จ้า
ถูกหลายก็กินหลาย
แต่ว่าเฮาก็บ่ทิมสินะ
แต่บ่ถิ่มมาให้เพิ่นซุงวด
ถึงบ่ถือก็มา
อืม
ลูกหลานถือสามตัวเลข
มา มาซุงวด ถ้าล่างเป็นศูนย์บ่เจ้าสิเฮเลยบ่
ศูนย์กับเก่าแค่นั้นแหละ
อ๋อ
จะเป็นสี่ห้าเก้าหรือสี่ห้าศูนย์ ห้าแล้วก็ช่างก็ให้เป็นห้าห้าเจ็ดก็ได้
อ๋อ เนอะ
คือมีเลขในใจแล้วนี่
มีเลขในใจแล้วสอบหาเจ็ดหาเก้าหาศูนย์ สอบอยู่สามตัวนี่บ่
จ้ะ
ว่าถ้าออกมาในทูบนี่เจ้าก็ทุ่มคนที่เนาะคือเก่าเด้อ ถ้าเจเป็นยุดใดนี่เป็นสี่ ห้าศูนย์หรือว่าสี่ห้าเก้าเจสิกระโดดเลยได้นี่
ศูนย์อย่างนี้ว่านั่นเก่าก็ศูนย์
ฮะ
นี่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 มันจะเป็นบ่ศูนย์กับเก่านี่เห็นบ่
เอาเจไทยไว้ว่า
ถ้าออกมา
เจนึกในใจไว้แล้วว่าสิเป็นศูนย์หรือว่าเป็นเก้า
ไม่เก้าก็ศูนย์น่ะ ฮะ หาเก่าแน่นอนแล้วนะเก่าน่ะ
อืม
เก่าก็ศูนย์น่ะนั่น
อ่าบ่เก้ากับศูนย์ละเจ
ออกมาสองตัวแล้วโอ้ตัวหมักก็ดินเนาะ
ตัวมักตัวชอบเลย
ตรงนี้ สี่เก่าหาบ่ หาเก้าหาตัว หาสี่หาเก่าเลยนะ
ไอ้มันสิโอ้เจซื้อแล้วนี่
จุดถูกตรงกันเลย
เจมักตัวใดในซื้อตามสิซื้อไว้นี่
นี่แหละมักหาเก้านี่แหละ
มักหาเก้า
จ้า นี่มันซื้อเก้าศูนย์ห้าด้วยเก้าเก้าห้าศูนย์ก็ซื้อนี่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสี่สี่อ่ะมีสิบสี่
อ๋อ
มันมาตรงกับเลขจุดธูปพอดีเว้ย
ครับเจ ศูนย์ครับเจเป็นศูนย์ครับ
เออเป็นศูนย์ก็ได้ห้าศูนย์ก็ได้ได้ห้าศูนย์ก็ได้แล้ว มันเป็นเก้าห้า
สี่
สี่ห้าศูนย์ใช่ไหม
ห้าศูนย์ครับ
สี่ห้าศูนย์ แต่เขาก็สี่ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์ มีศูนย์ถ้าเป็นศูนย์ห้าศูนย์มีอยู่มีแล้ว
ซื้อไปเบิดแล้ว
จ้ะกันหมดแล้วแต่
จุด จุดได้ตามใจสิสอบเลย
แมนมักก็สิแหละ
อืม
มีหมดทุกตัวตาทุกตาเสกก็ให้ถือเด้อลูกหลานถือเหล็กเนี่ยลูกหลานจะเอา
สาธุเจสาธุสาธุ
ดนตรีเอากองยาวมา
หยังก่อสิเอาหยังก่อมาให้
เอาเอาเอากองยาวเอา
กองยาวกองยาว
เอาเอารถแห่เนี่ยเขาให้แห่บ่แต่ให้แห่ก็จะเอามาบ่ให้แห่ก็บ่
รถแห่ เออ ถ้าให้แห่ก็เอามาถ้าบ่ให้แห่ก็สิบ่เอามา
มาเปิดเลยเอามาเปิดเลยแล้วอาทิตย์นึงนี่เดี๋ยวนี้กินเพียบ เดี๋ยวแม่น
อืมเจสิเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นี่เลย เอาให้อิ่มไปตามๆกันเลย
อิ่มไปตามๆกันเลยตาเสอิ่มหิวไปเฮือนไปซ่านอีก เรา อ้าว
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ จุดใดตรงตามที่ใจที่ต้องการเลยเนาะ
ต้องการอยู่เจ้าของหมักก็บ่หาศูนย์กับ
อ๋อ ห้าศูนย์
หาเก้า
สี่ห้าศูนย์
หาว่าแล้วก็จะได้หาลอตเตอรี่
มีบ่มีบ่ลอตเตอรี่ทั้งพุ่นมีบ่น้อ
สามคิดศูนย์ของไผเนี่ย
สี่ สี่ห้าศูนย์
เหล้าสามขวด
สี่
ห้าร้อย
ขอสามตัวหน้าสามตัวหลังอยู่เพิ่นว่าอยู่นี่
ถ้าสามตัวหน้าสามตัวหลังนี่
อ๋อ
ก็ยังดีอยู่
คือ ก็ก็ซื้อผลไม้มาให้
ซื้อผลไม้มาให้
จ้า
จ้ะผลไม้เกายาแล้วก็
อืม
เหล้าสามขวด
เหล้าสามขวด
คันถือสามตัวตรงๆนี่สิมีรางวัล
จ้า
มีนางรำมาให้พร้อม
แมน
อืม ครับ
คันสามตัวตรงได้
สามตัวตรงเนี่ยสิมีนางรำมาให้พร้อม
ตรง
จ้ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
บ่ค่อยถือจักเทื่อสาธุ
อืม
นั่น
ขอให้
ให้ถูก
บ่เนาะ
ถือแม่เถาะ
ให้ถูก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวสิจุดธูปเด้อตาตาเสยายมีตาจัน
ขอลาบนำ
อืม
สิบยี่สิบบาท
ครับ ขอให้ใจถือสุงวดก็พอแล้ว
ให้ถือซึ่งเออสะสมไปก็ได้หลายอีก
เออ สะสมไปเรื่อยๆ มื้อนี้นำสาโทมาให้เพิ่นบ่ โอ้ย ของมักเพิ่นเลยเดะเนี่ยสาโทนี่ของมักเพิ่นเลยเดะ
เพราะว่า เพิ่นอยากกินสาโท
อ๋อ เพิ่นอยากกินสาโทเพิ่นไปเข้าฝันบ่ครับ แต่ว่าของมักเพิ่นเลยเดะสาโทนี่
ครับวันนี้โค้งสุดท้ายครับร้อนก็ต้องอดทนครับ เพื่อจะได้เงินล้านกันครับ
ศูนย์อะไรวะนี่
ขอให้ร้านแตกซุคนเด้อร้านแตกซุคนเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ลุ้นกันกับ
ไม่มีใครจะผิดหวังตลอดปี
เจ๊กับพี่นะครับ
และมีไม่มีใครจะโชคดีตลอดไปครับ
ที่เดินทางมาจาก
เราต้องมาลุ้นกันในโค้งสุดท้ายนะครับผม
สังขะตำบลใดครับ
ตำบลสังขะ
ตำบลสังขะ อ๋อ มาจากสังขะตำบลสังขะนะครับคุณผู้ชม ถูกทุกงวด ถูกทุกงวด งวดนี้ก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งเด้อ พี่น้องสังขะ
เป็นจะเก็บของเขาเนาะ
ให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อมาไหว้กันวันนี้นะครับผม
สาธุ สาธุ
ศูนย์สี่อะไรวะนี่ เลขสี่ไหม ไม่ชัดอยู่เนาะ บางตัวก็ไม่ออกเลขนะ
ครับ บางตัวก็ไม่มีเลขครับ
สี่อะไรเนาะนี่
บริษัทเนาะ
พวงมาลัยอย่างงามเลยเนาะมาให้เนาะพี่น้องทั้งทาเนี่ย ได้พวงมาลัยอย่างสวยเลย แล้วก็พร้อมทั้งซักโอ ต้องท่องคาถานำนะครับคุณผู้ชม ก่อนสู่ห้างถูกต้องท่องคาถานำนะ สาธุสาธุ สาธุสาธุ หน่อยๆ
จ้า
พอได้อยู่
ลอตเตอรี่แหน่ ได้ลอตเตอรี่สามใบบ่
ได้ลอตเตอรี่สามใบ
แต่ก็ได้เรื่อยๆเนาะ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะ
อ๋อ
อ๋อได้เรื่อย
เลขท้ายสองตัวอีก
จ้ะ
แต่งวดนี้มันใช่ตัวใดคิดว่าฝาก เอฟ ซี ผมแน่
ที่ซื้อไว้ก็ซื้อสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ มาจุดได้
ซื้อไว้แล้ว
มาจุดได้เจ็ดศูนย์สี่
ๆอ่าได้
อ๋อ ซื้อสี่ศูนย์แต่มาจุดได้เจ็ดศูนย์สี่ก็โอเคก็ถือว่าตัวเดียวกันนะ
ซื้อไว้ ไว้ก่อนสิมาสี่ศูนย์
อ๋อครับ ซื้อไว้ก่อนละสี่ศูนย์แล้ว อ่ะก็ขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ออกเด้อ เลขที่ซื้อไว้
เป็นแนวทางเด้อหลายๆท่านที่ได้รับชม
แต่อันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะนี่ อันนี้เก้าหกสี่
ตัวนั้นกับเก้าหกสี่
จ้าที่มาด้วยกันที่มาด้วยกัน
ตัวเดียว มาด้วยกันก็ใกล้เคียงกันเนาะ
เคียงกัน แต่วันนั้นวันนั้นได้
สอง
ได้หกเอ้ยได้สองหกเจ็ดมือนั้น
เมื่อนั้นได้สองหกเจ็ด
จ้าของคอเขาจุดนะได้
อ๋อ
ออกแปดหกเจ็ด
ออกแปดหกเจ็ด
อ๋อ
ไม่ได้กลับเลยวันนั้นน่ะ
งวดที่แล้วได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
จ้า
ตรงตรง
ตรงตรง ไม่ได้กลับเลย
ตรงตรง
ให้ถูกตั้งสามตัวเดี๋ยวจะ เอาร่มมาให้อีกหนึ่งคัน
อ๋อ
ถ้าถูกงวดนี้นะคะสาธุสาธุสาธุ
ถ้าถูกงวดนี้ได้จะร่มมาให้อีกสาธุสาธุ จุดได้ตัวที่ชอบพอดีเลยบ่
จ้า
ได้ตัวที่ชอบเลย
แต่ไอ้ที่เขาจุดไว้ข้างๆเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสามก็ซื้อไว้แล้วสองสามใบ
อืม
<laughs> ไม่ไอ้นั่นน่ะ เลขข้างเคียง จะจุดไว้แล้ว เก้าหกสี่
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ